พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้รุ่น สองร้อยสิบสี่ ปีเกิดนะครับ นี่ครับลักษณะกล่อง สิบสาม เมษายนนะครับ สองห้าสี่ห้า นี่ครับลักษณะกล่องเดิมๆ ปัจจุบันก็มีการเล่นหากันแล้วนะครับ รุ่นนี้ ราคายังไม่แพงมากครับ จับต้องได้ครับ หลักร้อยปลายๆ น่าสะสมนะครับนี่ เกศทะลุซุ้มนะครับตรงนี้ เนื้อขาว นี่ครับลักษณะเนื้อพระ นี่ครับเกศทะลุซุ้ม น่าสะสมนะครับสำหรับรุ่นนี้ราคายังไม่แรงมากนะครับ มวลสารดีนะครับนี่ ให้ชมชัดๆนะครับ ซอกแขนนี่ลึก ลึกตึง ด้านหลังนะครับ ปั๊มตายาง นี่ครับเนื้อลักษณะ นี่ลักษณะด้านหลัง เนื้อหามวลสาร มวลสารแน่นปึก มาดูที่ ขอบข้างกันบ้างนะครับ นี่ลักษณะด้านข้าง รุ่น สองร้อยสิบสี่ ปีนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ มาที่ด้านบนนะครับผม มีด้านล่างครับ ลักษณะขอบด้านล่าง นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ราคายังไม่แรงครับ หลักร้อยก็มีให้บูชานะครับ นี่ครับสำหรับรุ่น หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีนะครับ วัดระฆังนี่หนังตายาง นี่นะครับ